ไม่ก็ขึ้นจากหน้าครับผม ขอ ตามขึ้นเลยปีจันหน้า ฮะขึ้นจากหน้าจันหน้าเอาประชุมเลยครับ เข้าในห้องเลย
มาอยู่5 ปีชาติเที่ยวมาไม่มีเลย
บริหารก็เรียกว่านาสวน นี่ได้มานั่งเท เข้าบริหารเบื้องต้นนะครับแต่ยังไม่อนุมัติ เขาจะเข้าเอาคณะ
จุฬา ไปที่บางตูนไปชาอวนครับ วันนี้เนี่ยหลายคนถามว่า พวกคุณเป็นตัวแทนไม่ขอเป็นตัวไม่ขอจากวันนี้ เรามีเหตุผลของท่านรัฐธรรมนูญ
เปิดโอกาส ให้พี่น้องเกษตรกรมานั่งที่โต๊ะทำงานของประชุมห้องประชุมของหัวหน้าสวน
นะครับในจุดของการของเราก็ได้ไม่ใช่แค่ผมนะครับพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางในการรับฟังสิ่งที่เป็นปัญหาของพวกเรานะครับในการส่งต่อไปให้รัฐบาล นะครับเหมือนกับข้อต่างๆที่ผมก็ทราบผมเราก็รู้แล้วนะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นด้านนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์โลกผมก็ได้ร้อนนะไม่ใช่พวกเราได้ร้อนเหมือนกัน ด้านนี้เองรัฐบาลเองก็ปรับเลยแต่ว่ามีปัญหามีอะไรต่างๆกันเป็นคือนะครับก็เล่าให้ฟัง
วันนี้ ก็มาต้อนรับ คณะ เกษตรกรจากสวนยาง ซึ่งท่านเองก็ให้การต้อนรับอย่างดีขอบพระคุณท่านผู้ว่าครับ
ครับทางผมก็ชาวสวนยางนี่เดือดร้อนจริงๆครับตอนนี้ครับถ้าไม่เดือดร้อนผมจะไม่ออกไม่เด็ดขาดครับ
คือโครงสร้างของเกษตรกรอยากให้มีเกษตรกรที่ชัดเจน ตั้งแต่ตัวแทนระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัด
ปลาลังโลลอย เดินเดินไปสู่ปลาทู่ไปเขาบอกว่าโลลอยยืนงง
ก็เลยอยากจะขอร้องไม่ขอกิโล60ละค่ะคือ50 บาทก็ได้
กลางเรียนหน่อยกลางหลัง